สวัสดีครับดีครับ ดอทคอม นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการคำนวณอายุบัตรสมาชิกนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดวันหมดอายุคำนวณอายุของบัตรว่าใช้มาแล้วกี่วัน แล้วก็จำนวนวันที่เหลือนะครับ สมมติว่าเรามีข้อมูลบัตรสมาชิกตามตัวอย่างนี้นะครับ ก็เราก็จะมีวันที่ออกบัตรนะครับ แล้วก็เรากำหนดไว้ว่าอายุบัตรเนี่ยมีอายุ ห้า ปี ทีนี้เราต้องการรู้ว่านับจากวันที่ออกบัตรเนี่ยนับไป ห้า ปี บัตรจะหมดอายุวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องการรู้ว่าบัตรนั้นใช้มาแล้วกี่วันนับจากวันออกบัตร แล้วก็ต้องการรู้ว่าจำนวนวันที่เหลือนับจากวันนี้ไปจนถึงวันหมดอายุเนี่ยเหลือกี่วันนะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนสูตร Excel ได้ง่าย ๆ เลยนะครับ วิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับลำดับแรกเราจะมาคำนวณวันหมดอายุกันก่อนนะครับ โดยเราจะนับจากวันที่ออกบัตรไปอีก ห้า ปีว่าจะเป็นวันเดือนปีอะไรนะครับสำหรับฟังก์ชันที่ใช้นะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชัน edate ได้นะครับ ก็เขียนสูตรเท่ากับนะครับ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน edate นะครับ ฟังก์ชัน edate แล้วก็ต้องการ argument สอง ตัวก็คือ start date ก็คือวันเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จำนวนเดือน ในที่นี้วันเริ่มต้นของเราอยู่ที่ เอ สอง ตรงนี้นะครับ แล้วก็อ้างอิง เอ สอง เลยนะครับ เสร็จแล้วก็คอมมาทีนี้เราก็ระบุจำนวนเดือนไปนะครับ เราต้องการให้บัตรเนี่ยมีอายุ ห้า ปี เราก็เอา ห้า คูณ สิบสอง เดือนนะครับ ก็จะเป็น หกสิบ เดือน ก็ระบุ หกสิบ ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บเอา enter ได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราได้ผลลัพธ์เป็นตัวเลขแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้มาคลิกที่แท็บ Home แล้วก็มาที่กลุ่มคำสั่ง Number นะครับ ในส่วนของตัวเลือกตรงนี้ให้คลิกแล้วก็เลือกเป็น Short Date นะครับ เราก็จะได้วันหมดอายุว่าบัตรใบนี้นะครับ ที่ออกเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบ เนี่ย นับไป ห้า ปีก็จะหมดอายุในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็คัดลอกสูตรได้เลย เราก็จะได้วันหมดอายุของบัตรทุกใบตามที่ต้องการแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการหาวันหมดอายุ ทีนี้เราต้องการรู้ว่าบัตรใบนี้นะครับ ใช้งานมาแล้วกี่วัน นับจากวันออกบัตรจนถึงวันปัจจุบันนะครับสำหรับผลลัพธ์ตรงนี้เราก็สามารถใช้ฟังก์ชัน today มาช่วยได้นะครับ ก็เขียนสูตรเท่ากับ today นะครับ แบบนี้แล้วก็ลบ ลบด้วยวันออกบัตรก็คือ เอ สอง ตรงนี้นะครับ ก็คือเอาวันปัจจุบันเนี่ยไปลบกับวันที่ออกบัตรนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม enter ถ้าได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ก็ถือว่ายังไม่ตรงกับที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าผลลัพธ์ที่เราต้องการก็คือจำนวนวันที่ผ่านมาแล้วตั้งแต่วันออกบัตรจนถึงวันปัจจุบันนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่จำนวนวัน เราก็คลิกที่แท็บ Home นะครับ แล้วก็กลุ่มคำสั่ง Number คลิกที่ตัวเลือกนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ General นะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนวันที่บัตรใบนี้ถูกใช้งานมานับตั้งแต่วันออกบัตรจนถึงวันปัจจุบันนั่นเองนะครับ แล้วก็คัดลอกสูตร เราก็จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนวันที่ใช้งานมาแล้วของบัตรทุกใบนะครับ ทีนี้ในคอลัมน์ D นะครับ เราต้องการผลลัพธ์เป็นจำนวนวันที่เหลือก็คือจำนวนวันนับจากวันนี้ไปจนถึงวันที่บัตรจะหมดอายุเนี่ยเหลืออยู่กี่วันนะครับ เราต้องการผลลัพธ์เป็นจำนวนวันที่เหลือ ก็เขียนสูตรดังนี้นะครับ เท่ากับ เสร็จแล้วก็อ้างอิงวันหมดอายุนะครับ ก็คือเซลล์ บี สอง นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ลบด้วยวันปัจจุบันก็เรียกใช้ฟังก์ชัน today นะครับแบบนี้เสร็จแล้วก็กดปุ่ม enter ถ้าได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ก็หมายความว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่ติดลบนะครับ ก็ยังไม่ต้องกังวลใดๆนะครับ เดี๋ยวลองคัดลอกสูตรดูก่อนนะครับ ก็เห็นว่าบางแถวเนี่ยจะได้ผลลัพธ์เป็นวันที่แบบนี้นะครับ แล้วก็บางแถวก็จะเป็นเครื่องหมายแบบนี้นะครับ ทีนี้เราต้องการผลลัพธ์เป็นตัวเลข ก็ให้คลิกที่แท็บ Home นะครับ แล้วก็กลุ่มคำสั่ง Number คลิกตัวเลือกนะครับ แล้วก็เลือกเป็น General นะครับ ก็จะเห็นว่าเราได้จำนวนวันตามที่ต้องการนะครับ ก็คือจำนวนวันที่เหลือนับจากวันนี้ไปจนถึงวันหมดอายุนะครับ ว่าบัตรแต่ละใบนั้นเหลืออีกกี่วันจะหมดอายุนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เป็นตัวเลขติดลบแบบนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ลบเจ็ดสิบวันนะครับ ก็คือมันหมดอายุมาแล้ว เจ็ดสิบ วันนั่นเองนะครับ เราไม่ต้องการให้มันเป็นตัวเลขติดลบแบบนี้เพราะว่าจำนวนวันที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนี้ ควรจะเป็นเลขศูนย์นะครับ เราก็อาจจะใช้ฟังก์ชัน if เข้ามาช่วยก็ได้นะครับ ด้วยการเช็คว่าถ้าติดลบให้เป็นศูนย์หรือว่าจะใช้ฟังก์ชัน max เข้ามาช่วยก็ได้ เพื่อให้ค่าที่ต่ำสุดเป็นเลขศูนย์ก็คือถ้ามันต่ำกว่าศูนย์มันก็จะเป็นศูนย์นั่นเอง เดี๋ยวเราลองใช้ฟังก์ชัน max เข้ามาช่วยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขสูตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกใช้ฟังก์ชัน max นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บตรงนี้เสร็จแล้วก็สูตรเดิมนะครับ บี สอง ลบ today นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่คอมมาไปนะครับ แล้วก็ใส่เลขศูนย์ไปแบบนี้วงเล็บปิดนะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม enter นะครับ เราก็จะได้จำนวนวันเป็นศูนย์ก็คือถ้ามันติดลบก็ให้เป็นใส่เลขศูนย์แทนนะครับ หลังจากนั้นก็คัดลอกสูตรนะครับ ก็จะได้จำนวนวันที่เหลือตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ทีนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะให้คอลัมน์ E ตรงนี้นะครับ แสดงแถบสถานะเป็นแถบสี ในกรณีที่หมดอายุแล้วก็คือจำนวนวันที่เหลือเนี่ยมันเป็นศูนย์นะครับ เราต้องการให้ สร้างแถบสีตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้ายังเหลืออยู่ก็คือจำนวนวันที่เหลือมากกว่าศูนย์ก็ปล่อยว่างไว้แบบนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้ดังนี้นะครับ เลือกเซลล์ทั้งหมดนะครับที่ต้องการกำหนดแถบสถานะนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่แท็บ Home นะครับ คลิกที่ Conditional Formatting นะครับ แล้วก็คลิกที่คำสั่ง New Rule นะครับ ในหน้า New Formatting Rule นะครับ ให้คลิกที่ Use a Formula to determine which cell to format นะครับ ในช่อง Format Value where this formula is true เนี่ย ก็เขียนสูตรเข้าไปนะครับ เราก็จะเขียนสูตรคล้ายๆ กับที่เราเขียนในคอลัมน์ D ตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนว่าเท่ากับนะครับ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน max นะครับ วงเล็บเปิด แล้วก็อ้างอิงเซลล์วันหมดอายุ ก็คือ บี สอง นะครับ แล้วก็ลบด้วย today นะครับ แบบนี้ แล้วก็คอมมาศูนย์แล้วก็วงเล็บปิด เสร็จแล้วก็น้อยกว่า หนึ่ง นะครับ ก็คือเราจะเช็คดูว่าจำนวนวันที่เหลือเนี่ยน้อยกว่า หนึ่ง ก็คือเท่ากับ ศูนย์ หรือเปล่านั่นเองนะครับ ถ้ามันน้อยกว่า หนึ่ง หรือว่าเท่ากับ ศูนย์ ให้ทำอะไรนะครับ เราก็มาที่ format นะครับ เราต้องการสร้างแถบสีก็มาคลิกที่แถบ fill ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกสีที่ต้องการ ในตัวอย่างนี้ผมต้องการให้เป็นแถบสีสีแดงนะครับ ก็เลือกเป็นสีแดง เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มโอเค แล้วก็โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่าบัตรสมาชิกที่มีจำนวนวันที่เหลือเท่ากับศูนย์เนี่ยนะครับ ก็จะแสดงแถบสีแดงตรงนี้นะครับ ส่วนบัตรสมาชิกที่มีจำนวนวันที่เหลือมากกว่าศูนย์ก็แสดงตามปกติ อันนี้ก็คือวิธีเขียนสูตรนะครับ เช็ควันหมดอายุของบัตรสมาชิกจำนวนวันที่ใช้งานมาแล้วจำนวนวันที่เหลือก่อนหมดอายุ แล้วก็การแสดงแถบสถานะของบัตรที่หมดอายุแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ